ผมจะเอาคำพูดของคนคนหนึ่งซึ่งเป็น นักปราชญ์คนหนึ่งเช่นกันในประเทศจีน เขาอธิบายการลดความสัมพันธ์ของจีนกับอเมริกา แล้วเขาอัดรัฐอันธพาลอย่างอเมริกาพูดอย่างทำอย่าง คนนี้ชื่อไอนาทันเจน เขาเป็นนักวิเคราะห์นักวิจารณ์ของสถานการณ์ปัจจุบันในประเทศจีน เขาออกคลิปเผยแพร่ทางสื่อทางการจีน หลังจากที่สหรัฐอเมริกาได้ส่งนางแนนซี่เปโลซีประธานสภาคองเกรสเยือนไต้หวัน เมื่อวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขาพูดในคลิปของเขาว่าอเมริกาเป็นประเทศที่พูดอย่างทำอย่างคือ preaching but not practicing ถังเจนระบุว่าการที่สังคมหรือชาติชาติหนึ่งจะอยู่ร่วมกันได้ต้องมีกติกาซะก่อน ถ้าไม่มีกติกาหมายความว่าเรากำลังใช้กฎแห่งความป่าเถื่อน the law of the jungle ซึ่งในประเทศต่างๆ การอยู่ร่วมกันและก่อผลประโยชน์กันและกันนั้นได้อยู่บนพื้นฐานของกฎหมายแห่งชาติ ข้อขัดแย้งนั้นจึงถูกจัดการด้วยหน่วยงานที่ได้รับการยอมรับภายในประเทศนั้น แต่ระหว่างรัฐกับรัฐนั้นมิได้มีกฎเกณฑ์หรือกลไกในการแก้ไขความขัดแย้ง นอกจากว่าทั้งสองฝ่ายจะตกลงและให้การยอมรับร่วมกันถึงกลไกดังกล่าว ทั้งนี้ประเทศต่างๆผูกพันกันด้วยสนธิสัญญาแถลงการและสถาบันต่างๆ เพื่อที่ว่าประเทศต่างๆจะสามารถคาดเดาได้ว่าสิ่งเหล่านี้จะช่วยปกป้องมิให้เกิดความขัดแย้งที่ใช้กำลัง หรือสงครามนอกจากนี้ก็อาจจะคาดหวังว่าสนธิสัญญาแถลงการและสถาบันต่างๆนี้จะช่วยสนับสนุนให้เกิดสันติสุขและความสัมพันธ์ ถังเจนอธิบายว่าเกือบ ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาสถานการณ์ความสัมพันธ์ทวิภาคีระหว่างอเมริกากับจีน โดยไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีน และการรวมประเทศเป็นเรื่องภายในของจีนเอง ที่มีแถลงการรองรับตั้ง สาม ฉบับ เป็นพื้นฐานในการจัดการกับความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐดังนี้ หนึ่ง แถลงการเซี่ยงไฮ้ฉบับแรกที่ลงนามร่วมกันระหว่างอเมริกากับจีนในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบห้า สมัยประธานาธิบดีนิกสันที่มาเยือนประเทศจีนเป็นครั้งแรก สอง ต่อมาแถลงการฉบับที่สองได้สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตที่ลงนามโดยจีนและอเมริกามีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ที่อเมริกายอมรับรัฐบาลของสาธารณรัฐประชาชนจีนเป็นรัฐบาลตามกฎหมายของจีนแต่เพียงผู้เดียว แต่อเมริกายังคงรักษาความสัมพันธ์ทางการธุรกิจและวัฒนธรรมที่ไม่เป็นทางการกับไต้หวัน และอเมริกายอมรับว่าจีนมีจีนเดียวเท่านั้นไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีน ข้อที่สาม แถลงการฉบับที่สาม หรือแถลงการ สิบเจ็ด สิงหาคม คือรัฐบาลจีนและอเมริกาได้ออกแถลงการร่วมเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาสหรัฐขายอาวุธให้กับไต้หวันโดยสหรัฐสัญญาว่าจะลดการขายอาวุธให้ไต้หวันอย่างมีขั้นตอน มีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม หรือ สี่สิบ ปีที่แล้ว สอง พันห้าร้อยยี่สิบห้า รวมทั้งยืนยันว่าอเมริกาจะไม่ดำเนินการนโยบายสองจีนหรือหนึ่งจีนหนึ่งไต้หวันนี่คือข้อตกลงแยกต่างหากที่อเมริการับรองมติภายในเรื่องพระราชบัญญัติความสัมพันธ์ไต้หวันปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง คุณถันเจนชี้ว่าอเมริกาเป็นอันธพาลอันธพาลที่มือถือสากปากถือศีลไม่น่าเชื่อถือและยุยงปลุกปั่นเอกราชของไต้หวันและทำลายอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของจีนความพยายามยกเลิกข้อผูกพันทางกฎหมายของแถลงการณ์ทั้งสามฉบับพิสูจน์ได้จากการกระทำของประธานาธิบดีสหรัฐสามคนอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันตั้งแต่นายบารักโอบามา นายโดนัลด์ทรัมป์นายโจไบเดนทั้งสามคนต่างใส่ร้ายกล่าวหาจีนเป็นภัยคุกคามใช้มาตรการก้าวร้าวมากขึ้นคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจการค้าการให้ข้อมูลเท็จขึ้นบัญชีดำจีนและอเมริกาตั้งกลุ่มแก๊งพหุภาคีไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้ไม่ว่าจะเป็น อี ยู หรือไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นต่อต้านจีนที่พังอาจขึ้นมาเพื่อสหรัฐจะได้คงอำนาจแต่เพียงผู้เดียวของโลกเหล่านี้เองพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าแท้ที่จริงแล้วอเมริกาเป็นเพียงรัฐบาลอันธพาลปากก็บอกว่าจะยึดถือนโยบายจีนเดียวไม่ได้เปลี่ยนแปลงแต่ความจริงคืออเมริกาไม่เคยหยุดจุดไฟเผาจีนสมรู้ร่วมคิดกับกลุ่มแบ่งแยกเพื่อเอกราชไต้หวันและสหรัฐขายอาวุธมูลค่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐให้ไต้หวันเพียงหลังจากที่นางเปโลซี่ไปเยือนไต้หวันได้แค่หนึ่งเดือนการกระทำเช่นนี้เป็นฟางเส้นสุดท้ายที่เป็นสาเหตุของความตึงเครียดทั่วช่องแคบไต้หวัน ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงถึงกับใช้ข้อความที่แข็งกร้าวส่งสัญญาณต่อผู้นำสหรัฐเตือนแรงๆว่าผู้ที่เล่นกับไฟจะพินาศเพราะไฟเพราะระหว่างการสนทนาทางวิดีโอคอลในประเด็นเกี่ยวกับไต้หวันและการพิพาททางการค้าคำพูดดังกล่าวของนางเปโลซี่ที่เคยพูดเอาไว้พูดอย่างยโสหังว่าความมุ่งมั่นของอเมริกาที่รักษาระบอบประชาธิปไตยในไต้หวันและทั่วโลกยังคงแข็งแกร่งอย่างยิ่งคำพูดดังกล่าวในฐานะที่นางเปโลซี่มีตำรงตำแหน่งเป็นประธานสภาคองเกรสสหรัฐและถือว่าเป็นผู้นำอันดับสามของอเมริการองจากประธานาธิบดีไบเดนและรองประธานาธิบดีกัมมาลาแฮร์ริสถือเป็นการละทิ้งข้อตกลงและแถลงการพื้นฐานความสัมพันธ์ต่างๆที่จีนและอเมริกาเคยทำร่วมกันเป็นการยืนยันว่าอเมริกาจะแทรกแซงเกี่ยวกับกิจการภายในของจีนซึ่งไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งในนั้นคุณถังเจียนชี้ว่าการแสดงท่าทีและการเดินทางเยือนไต้หวันของนางเปโลซี่เป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายที่สะบั้นความสัมพันธ์ระหว่างสองชาติซึ่งประสบกับภาวะย่ำแย่ในหลากหลายมิติไม่ว่าจะเป็นการพูดจาให้ร้ายทางการเมืองการแทรกแซงทางเศรษฐกิจการเผยแพร่ข้อมูลเท็จและข่าวปลอมการขึ้นบัญชีดำเจ้าหน้าที่ของชาวจีนและสุดท้ายคือการเพิกถอนไม่เคารพแถลงการสามฉบับที่สองชาติไว้เคยทำไว้ในช่วงประธานาธิบดีสหรัฐสามคนที่ผ่านมาใครก็ตามที่คอมเมนต์ในเรื่องของผมเรื่องจีนนี่คือคำตอบให้ชัดเจนว่าทำไมผมถึงเห็นว่าสหรัฐนั้นเป็นอันธพาลโลกคำตอบนี้คงพอจะอธิบายให้คุณได้ผมอยากให้พวกคุณที่วิพากษ์วิจารณ์ผมว่าโปรจีนและเกลียดสหรัฐนั้นเปิดสมองเปิดความคิดทำใจ ให้เป็นกลางและพิจารณาจากข้อเท็จจริงจะดีกว่านะครับ